มีบางอย่างติดอยู่ตรงโบที่ผ้ากันเปื้อนของป้าซูซาน
เราเจอแล้วเทียนวันเกิดของป้าซูซาน
ฮะอุ้ยเทียนของลูกสาวฉันจริงๆ
ดีจังเลย
ผู้หมวดปูปูช่วยเราตามหาเทียนหน่อยสิ
ฉันขอร้องล่ะผู้หมวดปูปู
หาตัวคนร้ายที่กินเค้กให้ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงทุกคนฉันจะตามหาคนร้ายให้เจอปูนปูน
มันดูเหมือนขนของสัตว์เลย
ขนสัตว์เหรอ
ใช่เรามีสัตว์อยู่ที่นี่ด้วยนี่นา
จริงด้วย
บัลลี่
บัลลี่เธอแอบกินเค้กเราใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ขนสัตว์หรอกนะ จากการวิเคราะห์ นี่คือเส้นใยผ้า หลังจากนำไปเปรียบเทียบแล้วเราก็จะรู้ว่าใครเป็นคนทำหล่นไว้ การสแกนเสร็จสิ้น เส้นใยผ้าที่เหลืออยู่บนเค้กไม่ใช่ของใครคนไหนเลยปุนปุน
ฮะแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนกินเค้กก้อนนั้นน่ะ
ดูเหมือนเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดนะ
ถ้าหาเทียนไม่เจอลูกสาวฉันคงผิดหวังน่าดู โถเอ๋ยบัลลี่ไว้ค่อยเล่นกันทีหลังนะ
ดูเหมือนบัลลี่จะเจออะไรนะ
จริงด้วยฉันยังไม่ได้สแกนเสื้อผ้าของป้าซูซานเลยเริ่มการวิเคราะห์ทันทีปุนปุน เส้นใยบนผ้ากันเปื้อนของป้าซูซานตรงกับที่พบบนเค้กเลยเหรอ มีบางอย่างติดอยู่ตรงโบที่ผ้ากันเปื้อนของป้าซูซาน
โอ้ เราเจอแล้วเทียนวันเกิดของป้าซูซาน
ฮะอุ้ยเทียนของลูกสาวฉันจริงๆ
ดีจังเลย
ว่าแต่ทำไมเทียนถึงไปติดอยู่ที่ผ้ากันเปื้อนของป้าซูซานได้ล่ะครับ
นั่นสิ
อ๋อฉันจำได้แล้วล่ะปกติแล้วก็ชอบมีของมาเกี่ยวตรงโบนี้เหมือนกันวันนี้ตอนที่ฉันจะเดินกลับไปเอาจานโบอาจจะไปโดนเค้กเข้า
อ๋อเข้าใจแล้ว
<sighs>
ตอนนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วนะปุนปุน
โถเอ้ยขอโทษด้วยนะจ๊ะเป็นความผิดของฉันเอง
ไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะแพนดี้ที่ตอนแรกฉันสงสัยว่านายเป็นคนกินเค้ก
ไม่เป็นไรหรอก
โดโดฉันก็สงสัยเธอเหมือนกันฉันขอโทษนะ
ฉันก็สงสัยคนอื่นเหมือนกันฉันก็ผิดขอโทษนะ
เด็กๆจ๊ะ พวกเธอรู้ว่าทำผิดน่ารักมากเลย
ฮ่าฮ่างั้นมากอดกันหน่อยเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะปุนปุน
งั้นเรามาเริ่มงานเลี้ยงวันเกิดกันดีกว่า
โอเค
<laughs>
ว้าวสวยจังเลย
อ้าว
ป้าสุสานสุขสันต์วันเกิดค่ะ
พวกเราตั้งใจเตรียมดอกไม้ช่อนี้มาให้คุณค่ะ
โอ้ขอบใจนะทุกคน
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เครื่องดูดขยะอเนกประสงค์ทำงาน ฟิวฉันเก็บขยะในนี้หมดแล้วปุ้นปุ้นกัปตันปูปูเตรียมตัวแปลงร่าง เรือดำน้ำปูปูปุ้นปุ้น เรือดำน้ำปูปูปุ้นปุ้น ไม่ต้องกลัวฉันมานี่เพื่อจะช่วยนายนะ ว้าว ว้าว ชูชีพอัจฉริยะทำงาน โชคดีนะที่ฉันคิดเร็วปุนปุน เอ๊ะ ฮะ ขวดน้ำดื่ม จักรยาน รถที่ประตูพังและมีเรือเหล็กด้วยทำไมขยะเยอะขนาดนี้ผู้คนช่างไม่สนใจสิ่งแวดล้อมเอาซะเลยอ่ะ ว้าวไม่ต้องห่วงเจ้าวานยักษ์ฉันจะกำจัดขยะพวกนี้ให้นายเองเครื่องดูดขยะอเนกประสงค์ทำงาน ไม่ต้องห่วงเจ้าวานยักษ์ไม่นานก็เสร็จแล้วปุนปุน ดูดขยะชิ้นใหญ่เข้ามาไม่ได้ฉันต้องเพิ่มพลังดูดปุนปุน เครื่องดูดขยะอเนกประสงค์อัปเกรด ฉันเก็บขยะในนี้หมดแล้วปุนปุน โอ้ไม่ ขวดนี้กินไม่ได้นะ
ปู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 รีบกลับมาเร็วๆสิ
โดโดนายคิดว่าปูปูจะมัวแต่เล่นกับวานตัวใหญ่อยู่หรือเปล่านะ
ว้าวนั่นวานยักษ์นี่นะ
เจ้าวานยักษ์นายเห็นปูปูของเราไหม ว้าว
เรือดำน้ำปูปูกลับมาแล้วปูนปูน
ปูปูในที่สุดก็กลับมาแล้วพวกเราเป็นห่วงมากๆเลย
ฮ่าฮ่าขอบคุณนะที่เป็นห่วงฉันไม่เป็นไรหรอก
อ๋อนั่นมันขวดบันดาลพรของฉันวานยักษ์ตัวนี้ก็กินมันเข้าไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วโดโดก็เพราะขยะพวกนี้ที่ทำให้วานตัวนี้ป่วยนะ
ฉันขอโทษนะเจ้าวานยักษ์เราไม่ควรทำให้ที่อยู่ของนายสกปรกแบบนี้นายก็เลยต้องป่วย
ดูเหมือนวานยักษ์ตัวนี้จะให้อภัยนายนะโดโด
ขอบคุณมากนะวานยักษ์คำอธิษฐานของฉันเป็นจริงแล้ว
ทีนี้ฉันก็แค่ต้องค่อยๆยกกล้องขึ้นมา
กัปตันปูปูสู้
<laughs> สวัสดีครับคุณนกยูง
นกยุงนกยุง ว้าวดูเหมือนนกยุงตัวนี้จะชอบแสงแฟลชนะ ไม่นะกล้องของฉัน
อ๋อ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ครูแซนดี้คะนกยุงมาขโมยกล้องของหนูไปค่ะหนูเปิดแฟลชถ่ายรูปแล้วอยู่ๆนกยุงก็วิ่งเข้ามาแล้วก็เอากล้องของหนูไปเลยล่ะค่ะ
ชี่ดูเหมือนว่านกยุงจะชอบกล้องของเธอนะ
แต่นั่นเป็นกล้องถ่ายรูปที่แม่หนูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดหนูอยากจะได้คืน
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเด็กๆครูว่าเราต้อง
กดเรียกปูปู
ลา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  ฮะมีเหตุฉุกเฉิน ฮะไอ้ยะ อาฮ่าเฮ้ยฉันมาแล้ว
กล้องของชี่ชี่ที่คุณแม่ซื้อให้ถูกนกยูงเอาไปแต่ว่านกยูงกำลังจะนอนแล้ว
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ถ้าจะเอากล้องในกรงนกยูงกลับมาควรเลือกโหมด เครื่องบิน ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูพร้อมแล้ว
กัปตันปูปู
กัปตันปูปูมาแล้ว
กัปตันปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปู กล้องของฉันอยู่ตรงนั้นไง
ไม่ต้องห่วงฉันจัดให้ปูนปูน ฉันต้องระวังอย่าให้นกยูงตื่นก่อนปูนปูน ฟิวทีนี้ฉันก็แค่ต้องค่อยๆยกกล้องขึ้นมา
เกือบได้แล้ว
ปูปูสู้
กัปตันปูปูสู้สู้โอ้ยแย่แล้ว
<laughs> สวัสดีครับคุณนกยูง ไม่นะตอนนี้นกยูงตื่นแล้วฉันต้องรีบคิดหาวิธีเริ่มการนวดอัลตราซาวด์ เป็นยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ฮะ ท้องฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะปูปู คุณครูแซนดี้ ในท้องของผมมีสัตว์ประหลาดอยู่มันทำร้ายผมผมเจ็บมากเลยครับคุณครู
แอปบูหมอปูปูมาแล้วให้เขาตรวจท้องนาย
แอปบูไม่ต้องกลัวให้คุณหมอปูปูตรวจดูท้องหน่อยนะ
ฉันไม่อยากให้สัตว์ประหลาดมันออกมา มันจะต้องเจ็บมากแน่ๆเลย
แอปบูจ้าเธอแค่ไม่สบายไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในท้องหรอกจ้า
ใช่แล้วแอปบูไม่ต้องกลัว
แอปบูฉันขอโทษไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในท้องของนายหรอกนะฉันก็แค่ล้อนายเล่นนะ
นายพูดจริงๆเหรอแปลว่าในท้องของฉันไม่มีสัตว์ประหลาดเหรอ
แอปบูให้คุณหมอตรวจจะได้รู้ว่าเป็นอะไร
แอปบูเรายังรอให้นายมาเล่นซ่อนหากับเราอยู่นะ
พวกนาย คุณหมอช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อย
โอเคเตียงพยาบาลอเนกประสงค์พร้อมแล้ว แอบบูฉันจะรีบตรวจร่างกายของนายไม่ต้องกลัวนะเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะวิเคราะห์สาเหตุของอาการปวดท้องปูนปูนแอบบูกินอาหารมากไปในหนึ่งมื้อทำให้อาหารไม่ย่อยก็เลยสะอึกปวดท้องท้องอืดและผายลมบ่อยครั้งแอบบูเมื่อเช้านี้นายกินอะไร
เมื่อเช้า ฉันกินเค้กกล้วยหอมของโปรดของฉันไป แล้วก็
แล้วอะไรอีกจ๊ะ
แล้วก็กินขนมปังกล้วยพิซซ่ากล้วยคาราเมลกล้วยสลัดกล้วยแล้วก็พุดดิ้งกล้วย วันนี้นะฉันได้กินกล้วยเยอะมากๆเลยล่ะ
แอบบูนี่ชอบกินกล้วยมากเลยจริงๆแต่ว่านายกินอาหารมากจนเกินไปท้องเล็กๆของนายเลยรับไม่ไหวแล้วพอท้องของนายรับไม่ไหวเลยเกิดอาการอาหารไม่ย่อยสะอึกและทำให้ผายลมบ่อยๆไง
แปลว่าเพราะว่าฉันกินมากเกินไปใช่หรือเปล่า
แอบบูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันช่วยเองปืนอัลตราซาวด์เตรียมพร้อมปูนปูน แอบบูฉันจะใช้ปืนอัลตราซาวด์นวดที่หน้าท้องนายเพื่อช่วยย่อยอาหารนะแอบบูนอนราบลงไป เริ่มการนวดอัลตราซาวด์
จากาจี้
แอบบูระหว่างที่ฉันรักษานายอย่าขยับสิจะได้ส่งคลื่นอัลตราซาวด์ได้แม่นขึ้นเพื่อการย่อยอาหารที่ดีขึ้นไง
ได้เลยคุณหมอปูปูฉันจะนอนนิ่งๆก็ได้
เริ่มการนวดอัลตราซาวด์ ฮ่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ฮะ ท้องฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะปูปู
แอบบูช่วงนี้นายควรพยายามกินอาหารที่ย่อยง่ายๆเช่นโจ๊กอุ่นๆและออกกำลังกายให้มากเพื่อให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะ
เข้าใจแล้วครับปูปู
แอบบู
ดีใจจังเลยที่นายหายแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากๆ
เด็กๆจ้าถ้ารู้สึกไม่สบายต้องรีบบอกพ่อแม่หรือว่าครูทันทีเลยนะ
เข้าใจแล้วครับคุณครูแซนดี้
โอ้ อันนี้ <laughs> เสียงท้องฉันร้องเพราะว่าหิวน่ะ
มื้อเที่ยงพร้อมแล้วล่ะจ้ะเด็กๆไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่าจ้ะ